สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ GangEarthV2 นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดการ์ด GRU อีกแพ็คหนึ่งนะก็จะเป็นแพ็ครองนะผมจากที่ซื้อในงานก็จะเป็น เจ็ดถึงแปด นะครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นแพ็ค GRU นะครับผมแต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็น เจ็ดถึงแปด นะครับผมโดยค่าพลังเริ่มต้น หนึ่งร้อยหก ก็ซื้อเขาลุ้นเหมือนกันนะ แต่ปีนี้มันจะเยอะกว่าของเป็นที่เป็นการันตีบวกแปดนะอันนี้ก็จะเป็นเยอะลุ้นเยอะมากลุ้นหลายปีนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรไหม ใบนี้นะผมก็จะมีเงินอยู่หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยล้านล้านนะครับผมไปเปิดไปเลย แล้วก็ได้โค้ดนะครับผมนักเตะผมยังไม่เปิดหรอก โอ้มีกัน หนึ่งที มานะครับผมใบนี้นะครับผมเป็น เป็นค่าพลังเริ่มต้นหนึ่งร้อยหกนะครับผมแต่ว่ามีปีเพิ่มเข้ามามี เอ็น ดี แอล แอล ดี ยู ที นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่การันตีบวกแปดนะมันคือเป็นการันตีบวกเจ็ดแต่อันนี้ผมอาจจะไม่เปิดเลยผมจะขอลอกก่อนคือตีแหก ตีแหกห้าครั้งเปิดครับผมมันจะ ฉุดฉุดดวงขึ้นมานะผมเนาะเอ้ยต้องตีแหกเจ็ดครั้งนะ เพื่อมันเป็นงานเจ็ดปีของ FC Online มันจะได้แบบว่าสะสมหน่อยนะครับผมผมจะตีให้มันแหกทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับผมโดยผมจะไม่เสียอะไรเลย นะครับผมแหกครั้งที่หนึ่งครับก็แสดงติดแปลว่าเขาเรียกเช็คเหมือนเหมือนทำการเช็ค rate นะครับผมเนี่ยคือมันไม่ติดนะเพราะว่ากักสูตรไงเพราะว่าผมเคยเฉลยแล้วมันไม่มีใครดูไง ใช้ไปไหน ครั้งที่สี่ครับผม หนึ่งครับ ถ้าแม่งติดบวกเก้านี่มันไม่ใช่แล้ว เออแหกต้องเป็นแบบนี้ครับ กับแพ็ค ไอคอนนะครับผมหกถึงแปดเอ้ยเจ็ดถึงแปดนะครับผมการันตีหนึ่งร้อยหกเป็นต้นไปนะผมเป็นหน้าไอคอนที่มีเพิ่งมีในประวัติศาสตร์ของ FC Online นะในรอบเจ็ดปีนะ ไอคอนมันเพิ่งมาโผล่ให้เห็นนะครับผมไปครับผมกดไปที่คำว่าชอช้างเราจะคำว่าได้ชัยโยครับ มาลุ้นกันครับผมไปพร้อมๆกันครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรผมขอการันตีบวกแปดครับผมไฟใหญ่ครับผม ซี ยู ครับผมอังกฤษอีกแล้ว แอล เอ็ม ครับผมเซลซีโคพาเมอร์เปล่า โคพาเมอร์บวก เจ็ด เนี่ยในที่สุดมันก็เอาอีกแล้วอะโคพาเมอร์บวกเจ็ด ทำไมอะถ้าบวกแปดมันจะไม่ได้เลยหรือไงวะโคพาเมอร์เนี่ย เกือบดีแล้วไอ้เหี้ยเปิดดีนะเปิดดีแต่ว่าการันตีบวกแม่ง เป็นไงเซ็งอ่ะต้องขึ้นเองสินะ โหถ้าบวกแปดนะหมื่น ถ้าขึ้นเองก็หลักก็แหละ โอ้โหแบบเซ็งมากเลยอะโคพาเมอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไปเราได้อยู่ตีบวกตีบวกตีบวกเลยป่ะ มันให้เรามาขึ้นเองใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เราต้องทำการขึ้นเองนะครับ วัยรุ่นโคพาเมอร์ มา มีป้องกันด้วยสองพันเลยใช้ดีกว่า อ่ะ โคพาเมอร์นะครับผมนะในลีกอิงอังกฤษที่เขาโดดเด่นมากเลยอะ ผมเปิดได้มามัน บวกแปดไม่ขึ้นแล้วนะใช่ปะ มา ฝากกดไลค์กดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะผมกับวัยรุ่นโคพาเมอร์ครับผมกับแพ็ค GRU ปิดท้ายไปที่โคพาเมอร์บวกแปดครับ บวกแปดของจริง เชี่ยบวกหก หืม อีกรอบอีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง ยูเซนโบยูเซนโบ ใบสุดท้ายครับผมกับโคพาเมอร์อีกรอบหนึ่งกดไปเลยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆทั้งสิ้น แพ็ก GRU ไม่ได้ที่เราคาดหวังนะ
Oh my god.
อืมแผกด้วยครับ อ่ะซ้ำอีกรอบหนึ่ง ไปครับผมวัยรุ่นโคพาเมอร์ โอเคจบ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปด้วยโคพาเมอร์บวกสี่ครับ บ๊ายบาย